สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาตกที่หมายเดิมนะครับ ที่เคยลงคลิปไปครั้งก่อนนะครับ ที่แม่น้ำปราจีนนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพิ่งได้แค่ตัวเดียวนะครับ ครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆ นะครับ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคอยมาติดตามครับว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้มก็หลุดไปแล้วครับ บรรยากาศก็เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ที่เดิมครับ หมายเดิม นี่ครับ ได้ไหมครับ ติดสองตัวนะครับเนี่ย เราถ่ายชัด เนี่ย สองตัว เนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ขออภัยด้วย